นี่นะครับ สตาร์ทให้ฟัง ชึ่งเดียวติด เกจความร้อน ปกตินะครับ ขึ้นปกตินะครับ อันนี้ ไมล์วิ่งมา 158,198 กิโลนะครับ ความร้อนขึ้นปกตินะ ความร้อนไม่เกินใช้ได้ปกติแอร์ น้ำยาแอร์น่าจะขาด แต่ลมแรง ลมแรงมาก ลมแรงมาก เบาะ ไม่มีขาดนะครับ แต่ต้องเอาไปขัดถูทำความสะอาดนิดหน่อย ก็มีคราบเงี้ยฮะคราบ เด็ก มีเด็กน้อยนะครับ กระจก กระจกไฟฟ้าทำงานปกติ ครบ4บาน กระจกข้างปรับไฟฟ้านะครับ นี่ พับเก็บได้ เบาะหลัง นี่นะฮะ ต้องขัดหน่อย แต่ว่าไม่ขาดนะครับ ต้องไปขัดทำความสะอาดหน่อย นี่ข้างใน เกียร์ธรรมดานะครับ ผมจะให้ดูรอบๆ สีก็มีแบบด่างๆมั่งนะฮะ ตามอายุการใช้งานเครื่อง นิ่งๆ เดินเรียบ ไฟหน้าก็ต้องไปขัดหน่อยนะครับ แม็กเนี่ยฮะ แม็ก ดิส4ล้อนะครับ ตัวนี้แม็ก15นะครับ ดิส4ล้อ ดิส4ล้อ นี่นะฮะ สีก็อาจจะมีด่างมี รอยบ้างนะครับ นิดหน่อยตามอายุการใช้งานครับ แต่สภาพโดยรวมเอาไปใช้งานได้เลยครับ อาจจะต้องเติมน้ำยาแอร์หน่อย นี่ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ภาษีเต็มนะครับ โอนไม่ได้ยินดีคืนเงิน 100% นะครับ นี่ เครื่องเดินนิ่งๆครับ ไม่ต้องกังวล ขับออกต่างจังหวัดได้สบาย เนี่ยฮะ สนใจติดต่อนะครับ 0889529088 38 BIKE นนทบุรีขอบคุณครับ